สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเรียนรู้พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่พระประธาน เป็นแม่พิมพ์ขอบล่างฟันหนูนะครับ เป็นพระยุคแรกๆ การเรียนรู้ครั้งนี้นะครับ ผมจะสอนวิธีการดูเนื้อหาของพระสมเด็จวัดระฆังขอบล่างฟันหนูแบบยุคแรกให้ทุกคนได้เห็น ว่าดูยังไงพิจารณายังไง แม่พิมพ์ เหมือนกันนะครับ แต่เนื้อหาไม่เหมือนกันเนี่ยเราจะต้อง ทำความเข้าใจที่เนื้อหาของพระด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าพิมพ์ตรงแล้ว เนื้อหาไม่สำคัญไม่ใช่นะครับ เพราะนั้นเวลาเราเรียนรู้พระเนี่ยดูพิมพ์ถ้ามันตรงแล้วเนี่ยเราต้องดูเนื้อหาของพระ ด้วยว่าพระเนี่ยเป็นพระสร้างวาระ แรกหรือเป็นวาระกลาง หรือจะเป็นวาระ ยุคปลาย นะครับ การเรียนรู้ ตรงนี้สำคัญนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ทุกคนเนี่ยมี ทัศนคติแล้วก็วิธีการดูพระที่ ละเอียดขึ้นมาก มากประสบการณ์ในการเห็นในการพิจารณาพระอย่างพระองค์นี้นะครับ ถ้าทุกคนมองแม่พิมพ์เนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่าการตัดหรือว่าการแบ่งเส้นบังคับพิมพ์เส้นกรอบกระจกเนี่ยจะตรงตามจุดต่างๆนะครับ แล้วก็เส้นซุ้มด้านนี้เนี่ยเขาจะมีการเอียงการโย้นิดๆนะครับ แล้วก็พระเกศก็จะมีลักษณะการเอียงการโย้ตามเส้นซุ้มแบบนี้เหมือนกันนะครับ ส่วนบริเวณแนวหัวไหล่นะครับ ไหล่เนี่ยก็จะมีลักษณะการแกะออกมาเป็น3แบบคือไหล่เป็นแบบปีกกาคือไหล่ยก คือจะมีลักษณะหัวไหล่ทั้งสองข้างเนี่ยยกนะครับ ไหล่ตรง แล้วก็ไหล่ที่มีลักษณะลู่ลงคือต่ำฝ่า ตรงบริเวณกึ่งกลางลำตัวพระนะครับ ถ้าต่ำฝ่าเนี่ยเรียกว่าไหล่ลู่นะครับ ถ้าไหล่ยกเนี่ยก็คือตรงบริเวณ ตรงกึ่งกลางพระไหล่ทั้งสองข้างเนี่ยจะสูง พระองค์นี้เนี่ยจะไหล่ไม่เท่ากันเห็นไหมฮะ ไหล่ด้านนี้จะสูงกว่าหัวไหล่ด้านนี้ แล้วก็ขอบรักแร้หรือว่าเส้น ด้านในของซอกแขนนะครับ จะมีลักษณะลึกสูงกว่าซอกแขนด้านนี้เห็นไหมฮะ ซึ่งพระแท้เนี่ยจะมีลักษณะแบบนี้ส่วนพระปลอมเนี่ยทำได้นะครับ แต่พระปลอมทำไม่ได้ก็คือตรงขอบข้างตรงนี้นะครับ ขอบข้างของพระแท้นะครับ เขาจะมีลักษณะเป็นสันคมๆนะครับ แล้วก็จะยกสูง แล้วก็จะมีลักษณะเอียงเทลงมาตรงฝั่งนี้ ส่วนพระปลอมนะครับ เขาจะมีลักษณะขอบทั้งสองข้างเนี่ยเท่ากันเสมอกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยผิด นะครับถ้าคุณไปเจอพระที่มีลักษณะขอบทั้งสองข้างนะครับเท่ากันเนี่ยคุณวางได้เลยนะครับไม่ต้องไปดูหรือว่าไม่ต้องไปศึกษาอย่างอื่นถึงคุณจะดูอย่างอื่นหรือว่าดูพิมพ์ดูเนื้อเนี่ยเนื้อหามวลสารได้นะครับ คุณลงไปดูที่ การ ดูที่อายุพระการหดตัวของเส้นซุ้มมันก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นพระเพิ่งทำนะครับพระเพิ่งทำให้ดูว่า เป็นแม่พิมพ์ที่ตรงนะครับเนื้อหายังไงเขาก็ทำไม่ตรงอยู่แล้วพระองค์นี้เนี่ยมันจะมีลักษณะ ตรงที่ คาบ ธรรมชาติความเก่าพวกนี้คาบพวกนี้นะครับของปลอมทำไม่ได้เพราะนั้นเวลาเราดูพระนะครับศึกษาแม่พิมพ์เนี่ยแม่พิมพ์สามารถทำปลอมได้แต่ไม่เหมือนแบบ 100% หรือว่าไม่ตรง นอกจากพระที่เขาถอดพิมพ์มาเนี่ยพระถอดพิมพ์มาพระมันก็จะมีขนาดเล็กนะครับความคมรายละเอียดในการ รายละเอียดความคมในจุดต่างๆเขาก็จะ drop หรือว่า ไม่ได้ขนาดนะครับพระองค์นี้ก็เหมือนอย่างที่ผมบอกนะครับขนาดของพระเนี่ยมีจุดสังเกตตรงนี้อีก คือหัวเข่าด้านนี้จะยกหัวเข่าด้านนี้จะมีลักษณะต่ำ นะครับ ซึ่งตัดหรือว่าเป็นตรงกันข้ามกันระหว่างฐานบนเห็นไหมฐานบนหรือเรียกว่าฐานหมอนด้านนี้เนี่ยเขาจะเท หรือว่าเอียงลงด้านนี้ยกขึ้นด้านนี้เอียงลง นะครับทำให้พระทำให้ฐานด้านนี้เห็นไหมจะมีลักษณะด้านนี้เชิดขึ้น เล็กน้อยนะครับแล้วก็ค่อยๆเอียงลงแล้วก็ทำการเชิดเพราะนั้นเวลาคุณดูพระนะครับคุณต้องวัดจากตรงนี้จากตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วเขาจะเสมอกันแต่เขาแกะหลอกสายตาเราให้เรารู้ว่าเนี่ยพระดูเอียงเห็นไหมคุณเห็นช่องว่างตรงนี้กับช่องว่างตรงนี้เห็นไหมฮะ มันจะห่างกันนะครับแต่เวลาแกะพระออกมาแล้ว ดูดีดูสวย นะครับพระเนี่ยทำให้เรารู้เลยพระเขานั่งตะแคงข้าง เห็นไหมฮะพระเขานั่งตะแคง หันตะแคง หน้าตักเนี่ยตะแคง มาด้านนี้ก็คือด้านนี้เขาจะ ยกนูนสูงขึ้นนะครับด้านนี้เนี่ยเขาจะแฟบลงทำให้พระเนี่ยนั่งตะแคงนะครับแล้วก็ลักษณะการวางมือเหมือนกับ วางมือลักษณะเหมือน นั่งขัดสมาธิแล้วบิด เอี้ยวตัวนะครับเอี้ยวตัวแล้วก็ยกหัวไหล่ขึ้นด้านนี้เห็นไหมก็คือเหมือนกับพระนั่งเอี้ยวตัวยักไหล่ แล้วก็พระพักตร์นะครับด้านนี้พระพักตร์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันถ้าด้านนี้เนี่ยมีหูและหูเขาจะซ่อนอยู่ตรงบริเวณนี้เป็นติ่งและด้านนี้มันก็จะเห็นเป็นเนื้อนูนๆคล้ายกับใบหูแต่ไม่ได้ติดชัดนะครับทำให้พระเนี่ยหันหน้าไปทางด้านนี้พระเนี่ยนั่งตะแคงมาทาง ด้านขวามือขององค์พระนะครับทำให้ดูนะครับพระเนี่ยเขาจะรับกันคือด้านนี้สูงหัว ตรงขอบลำตัวพระด้านนี้เขาก็จะสูง ด้านนี้เขาก็จะต่ำเห็นไหมเนี่ยแหละคือการนั่งตะแคงข้างของพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ คนสมัยก่อนเนี่ยเขาสังเกตนะครับเขาสอนแล้วก็เอาความรู้ข้อมูลตรงนี้มาสอนเราที่นี้เดี๋ยวผมจะ ลงลึกไปที่เนื้อหาของพระละ นะครับอันนี้ขั้นตอนวิธีการดูแม่พิมพ์เนี่ยคุณต้องค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไปอย่าจำทั้งหมดจำทั้งหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะสับสนนะครับมันก็จะงง ทีนี้เวลาเราดูพระเนี่ยเราก็ต้องดูเนื้อหาของเขาประกอบด้วยนะครับพิมพ์ทรงเนื้อหานะครับธรรมชาติความเก่าของพระ เราก็เรียนรู้จากที่ผิวของพระนะครับอันนี้ก็คือพิมพ์ที่เราขยายให้ทุกคนดูเห็นเนื้อเห็นไหมคุณจะเห็นคราบของน้ำมันตังอิ้วที่มีลักษณะสีแดงอมดำออกเข้มแห้งๆแล้วก็จะมีคราบเหลืองๆปรากฏอยู่ ให้เราเห็นผิวของพระต้องมีลักษณะเปิดในบางจุดแล้วก็มีลักษณะมีคราบคลุมในบางจุดเช่นเดียวกัน ขอบล่างฟันหนูเห็นไหม เห็นไหมอันนี้คือขอบล่างฟันหนูเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็ดเลนส์นิดนึงนะครับเลนส์น่าจะมีลักษณะมัว อันนี้เรามาเห็นกันแบบชัดๆเห็นไหมฮะอันนี้คือธรรมชาติความเก่าคุณเห็นไหมฮะว่าการเกิดคราบพวกนี้คราบเนี่ยเขาไม่ได้เกิดทีเดียวพร้อมกันนะครับ เขาค่อยๆเกิดนะครับคุณจะเห็นการทับซ้อนของคราบเนี่ย ประมาณ 2-3 ชั้นเห็นไหมฮะ คราบพวกนี้คือสิ่งที่เราจะต้องดูพระ แท้นะครับสำคัญมากเพราะว่าของปลอมทำคราบพวกนี้ไม่ได้ จุดเนี้ยสำคัญเห็นไหม จุดนี้คือเนื้อในของพระ ที่พระองค์นี้เนี่ยถูกใช้มานะครับถูกใช้จับสัมผัสพระองค์นี้นะครับสมัยก่อนไม่มีตลับใส่เพราะนั้นขอบที่จะต้องสึกก็คือขอบข้าง การสึกของเขาก็จะค่อยๆสึกค่อยๆบางลงนะครับบาง ลงตรงมุมพวกนี้นะฮะเห็นไหมพระเนี่ยจุดเขาสึกเขาเองเราไม่ได้ไปเอาอะไรไปขัดหรือว่าเอาอะไรไปถูทีนี้ลงมาดูผิวตรงบริเวณ ด้านหลังของพระทั้งหมดเราจะเห็นรอยแยก นะครับรอยแตกรอยปริ นะครับรอยยุบรอยเหี่ยวรอยย่นมีครบหมดรอยตามดนะครับรอยหนอนด้นนะครับจะไม่มีก็คือรอยปูไต่ รอยปูไต่ก็คือจะมีลักษณะเป็นจุดเล็กๆเรียงกันเป็นแถวนะครับเราเรียกว่ารอยปูไต่ รอยหนอนด้นก็คือรอยลักษณะผิวอ้า กว้างๆนะครับเนี่ยแบบพวกนี้จะมีพระมีรอยหนอนด้นนะครับเหมือนกับหนอนเนี่ยดิ้นอยู่ข้างด้านในหนอนเนี่ยดิ้นเป็นแอ่งน้ำเล็กๆนะครับ เขาเรียกรอยหนอนด้นหนอนดิ้นอะไรพวกนี้ นะครับส่วนขอบเนื้อด้านในเนี่ยข้างในเขาจะมีลักษณะใส เป็นแก้วนะครับแต่มีลักษณะหนึบนุ่มแล้วก็จะมีเปลือกผิวเป็นคราบสีขาวๆเนี่ยคุมอยู่ตรงเนื้อแก้ว ที่มีลักษณะมันใสแบบนี้อีกชั้นหนึ่ง อันนี้คือหลักวิธีการดูพระถ้าคุณเจอพระเนื้อหาแบบนี้นะครับก็คือเป็นพระเนื้อหาที่ สร้างในยุคแรกๆนะครับส่วนพระขอบล่างฟันหนูเนี่ยเขาสร้าง เพิ่มขึ้นมาอีกเรื่อยๆเพราะว่า สันนิษฐานว่า ช่างท่านนี้เนี่ยจะแกะแม่พิมพ์ให้ครบ 84,000 พระธรรมขันธ์ นะครับ เครื่องแกะออกมาแล้วให้เยอะมากที่สุดให้ได้จำนวนพิมพ์พระออกมาแล้วได้พระจำนวน 80,000 แม่พิมพ์ก็ต้องทำให้ครบ 84,000 ตาม พระธรรมขันธ์ นะครับอันนี้ก็ เล่าสู่กันฟังนะครับคุณจะเชื่อหรือว่าคุณไม่เชื่อเนี่ยคุณต้องมีความรู้มีพื้นฐานเพราะว่าคนที่เรียนรู้พระหรือว่าศึกษาอยู่ในวงการพระมา10ปี15ปี20ปีเนี่ยเขามีประสบการณ์เขาเคยเห็นพระทั้งพระแท้พระปลอมพระฝีมือพระโรงงานมาเยอะแยะ เขาก็จะรู้ได้นะครับคนเล่นพระพระองค์นี้เก่าหรือไม่เก่าพระองค์นี้แท้ไม่แท้ ธรรมชาติดูดีหรือไม่ดีนะครับ เขาจะมีประสบการณ์สอนส่วนคนที่เล่นพระมาแค่ปี2ปีเนี่ยพวกนี้ประสบการณ์ยังน้อยนะครับการเห็นพระแท้พระ ปลอมเนี่ยก็ยังน้อยอยู่นะครับเพราะนั้นประสบการณ์เนี่ยคุณต้องสะสมความรู้เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับวันนี้ก็ ฝากสอนความรู้ประมาณนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ฝึกฝนทักษะแล้วก็พัฒนาตัวเองให้เก่ง เพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ